น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว รักเลยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับคันไถ รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้าง แล้ว เดี๋ยวพอเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยว ขอโทษครับขอโทษขอโทษ เดี๋ยวท่อนที่สองอะไรก่อนพ่อ น้ำค้างเดือนหก
น้องเอ๋ยน้องเจ้าจงไม่น้องเรื่องให้แม่ก่อน
น้ำค้างที่หยาดจากฟ้ามันเป็นสัญญาเนาะเอาไหม
เห็น ปรารถนาเคียงคู่รับรองเหมือนบ่
ครับผม โอ้ยจังซี่ล่ะผัดย้อนผัดลืม
ปรารถนา เธอไม่ตอบสนอง
ย้อนมาเรื่องเอาไหมเอา
น้ำค้างคงเป็นน้ำของ
เอาไหม มาพ่อมาขอโทษครับขอโทษ
มา
เอา
ซี่ล่ะสันตั้งใจร้ายก็เป็นจังซี่ล่ะ
สาม
เฮ็ดหน้ามันมันว่าปะ น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับคันไถ รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้าเหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักของ หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างคงเป็นน้ำของผู้ครองคงเป็นผู้จาง ห้องจะกลายเป็นลังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลายเป็นเรือนล้าง ข้าวที่มองเห็นอยู่เต็มทางคงเหมือนก้อนดินที่วางอยู่กลางท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับวาวเหมือนแก้วพลังพราวแผ้วบนยอดยาคา แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนาถึงใครจะมองไหลค่าพี่อยากได้มาไว้คอง ห้องจะกลายเป็นลังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลับเป็นเรือนล้าง ข้ วที่มองเห็นอยู่เต็มช้าง คงเหมือนก้อนดินที่วางอยู่กลางท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว วับวาวเหมือนแก้วพลางพราวแผ้วบนยอดยาคา แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนา ถึงใครจะมองไหลค่าพี่อยากได้มาไว้คอง